เป้าหมายของเพจ Coach Adinan เนี่ยทำให้คนดีกัน ถ้าเกิดหลายคนจะฟันธงว่าต้องเลิก สามีพูดจาหยาบคาย สามีก้าวร้าว แต่ผมจะทำทุกทางให้ภรรยาปรับตัวจนไปต่อได้ คือคลิปของผมนะครับ ถ้าเกิดดูแบบตั้งใจนะ เปิดใจอย่าอคตินะ มีผู้หญิงหลายคนเนี่ยมาดูคลิปผมแล้วก็หาว่าผมไปเข้าข้างผู้ชาย จริงๆไม่ใช่ ผมพยายามเอาความลับของเพศชายมาเล่าให้ฟัง ความเป็นจริง ถ้าเกิดคุณทำเป็นเพิกเฉยคุณก็โดน คือผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่ระวังนี้นะ ไม่ระวังนะ โอกาสน้อย คือใน 1,000 คนผมว่าไม่ให้สามีเล่นซนเนี่ยน้อยมากเลย เพราะนั้นถ้าเดินกลยุทธ์ผิดนิดเดียวเรียบร้อย เพียงแต่ว่ามันแก้ได้ มันแก้ได้ แก้ที่ตัวเอง การที่สามีนอกใจมันไม่ใช่ปัญหา แต่มันเป็นปัญหาที่เราเจ็บปวด เพราะนั้นเราก็แก้ที่การเจ็บปวดของเราก็จบ ทุกอย่างนะ ยังไม่ต้องเชื่อได้ลองไปทำนะ เหมือนกับว่าคนที่มาฟังในเพจของผมใช่ไหม สามารถปลดล็อกนะ หลายคนหลังไมค์มาบอกว่าปลดล็อกปลดล็อก เพียงแต่วิธีการก็คือว่าเวลาฟังเรื่องของผมเนี่ย มันจะเป็น mindset ชุดหนึ่งที่ผมให้ไปใช่ไหม ถ้าเกิดต้องการให้ได้ผลเนี่ย พยายามงดฟังที่เป็นความสัมพันธ์เหมือนกัน ถ้าเกิดการขาย marketing ก็ไม่เป็นไรฟังไป แต่ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในบ้านสามีภรรยา ถ้าคุณจะเลือกฟังผม แนะนำว่าฟังคนเดียว อย่าฟังหลายคน ฟังหลายคนมันจะมีปัญหาเรื่อง mindset ตีกัน หรือถ้าจะฟังอีกคนก็คือไปเชื่อเขา 100% ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าฟังเขาคนอื่นเต็มๆก็จะดีเหมือนกัน เพียงแต่มันจะถูกจริตยังไง อย่างเช่นเป้าหมายของเพจ Coach Adinan เนี่ยทำให้คนดีกัน ถ้าเกิดหลายคนจะฟันธงว่าต้องเลิกใช่ไหม อย่างเช่นสามีพูดจาหยาบคาย สามีก้าวร้าว แต่ผมจะทำทุกทางให้ภรรยาปรับตัวจนไปต่อได้ ซึ่งสุดท้ายก็หลายหลายคู่ก็ไปต่อได้ แต่มันจะมีอยู่ไม่กี่เคสว่ามีในชีวิตการโค้ชของผมก็มีกรณีที่ให้เลิกกันก็มี มันจะมีแบบหมดรักจริงๆแล้วมาคือเขามาหาผมตอนที่หมดรักกันแล้วผู้ชายแบบหมดอย่างเงี้ยก็เลิก แต่ถ้าแบบแนวนอกใจหรือก้าวร้าวอะไรเนี่ยยังไม่ควรเลิก มันมีทางแก้อยู่ วิธีก็คือฟังแล้วก็พยายามฟังทวนไปเรื่อยๆ แล้วเปิดใจแล้วก็มันจะปลดล็อกเอง วิธีปลดล็อกจริงๆหลักการมันอย่างหลักการในการปลดล็อกมันไม่ใช่อะไรเลย เวลาเรามีปัญหาความสัมพันธ์มันมีการเจ็บปวด มันเหมือนกับว่ามันมีประสบการณ์ในอดีตที่เราเจ็บจากสามีจากคนรอบข้างจากใครก็ตาม แล้วก็พอเราไปนิยามใหม่ว่าสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้ทำร้ายมันเป็นธรรมชาติของเขา มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำประสบการณ์ที่มันเป็นลบมันก็จะกลายเป็นกลางเลย ถ้าเกิดคุณเชื่อในสิ่งที่ผมบอกโดยที่ไม่อคติ เพราะว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะมาเข้าข้างเพศชายเพศหญิงหรืออะไรก็ตาม ผมมีเจตนาให้คนรักกัน แล้วก็วิธีการคือผมจะให้ทุกคนเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่าโดยที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ยคือในเรื่องความสัมพันธ์เปลี่ยนคนเดียวจบไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอีกคน อีกคนจะเปลี่ยนมันเหมือนขั้วแม่เหล็กที่ตอนแรกมันดันกันอยู่ดันดันกันอยู่พอเปลี่ยนขั้วปุ๊บมันกลายเป็นดูดแทน เพราะฉะนั้นคีย์คือในเพจของผมผมจะพูดว่าความสัมพันธ์ทุกคนไปต่อได้กับข้อ2คือแก้คนเดียวพอแล้วแก้ตัวเอง แล้วเวลาแก้ตัวเองกำไร เราจะส่งผลกับสุขภาพกับเรื่องเงินทองกับอะไรทุกอย่าง แล้ววิธีแก้มันไม่ได้แพงด้วยถูกกว่าประกันรถ เพราะนั้นแก้เหอะถ้ามีตังค์ดีหลายๆคนก็ความพันดีก็กลับมาใช้ชีวิตต่อเพราะว่าปัญหาความพันเนี่ยชอบเป็นปัญหาให้กับคนมีตังค์บางคนมีบ้านเป็นหลัก 10-20 ล้านมีรถคันเป็น10 ล้านเนี่ยแล้วมาตายเรื่องความพันแล้วก็ไม่กล้ามาแก้อะไร